สวัสดีครับทุกคนครับ เกษตรกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะมาตอบคอมเมนต์ของพี่ๆ นะครับ ที่ถามผมว่าระยะร่องห่างของมันสำปะหลัง ที่ผมเอารถไถน้อยเข้ามาปั่นนี่ครับ มันมีร่องห่างเท่าใดนะครับ พี่คนนี่ครับ ตามคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปตอบพี่เพิ่นเบิ่ง ว่าจะวัดให้ดู ผมจะวัดให้เบิ่งเลย มื้อนี้เอาตลับเมตรพร้อมนะครับ ระยะสองแถวเนี่ย ที่ถามกันเข้ามาว่าร่องมันกว้างเท่าใดนะครับ ร่องมันสำปะหลังเนี่ย ระหว่างสองต้นนี่ครับ ที่รถไถเขาน้อย รถไถน้อยเข้าได้เนี่ย มันกว้างเท่าใด เดี๋ยววัดให้เบิ่งนะครับ เอาตลับเมตรมาพร้อม เอาเบิ่งมาใกล้ๆ ระยะที่เห็นไหมครับ เมตร 20 เนี่ย ระยะที่เมตร 20 นะครับ เมตร 20 เซนนะครับ แต่ว่ารถเนี่ย มันเป็นเข้าสียากๆ จักหน่อย <laughs> รถเข้ายากๆ ถ้าจะให้ดีต้องให้มันเกินเมตร 30 เมตร 40 เมตร 50 แฮ่งดีนะครับเด้อ ไป เดี๋ยว